พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชรีอธิวลังอายจทะสันติทาสตตาปรสกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยันเตนะภะคะวะตาชานะตาปัสสตาอรหะตาสัมมาสัมพุทเทนะปัทมังปาราชิกังกัตถะปัญญตันติณบัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนาพรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันว่าด้วยพระวินัยเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่สาธุชนทั้งหลายผู้ขนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลคุณงามความดีอันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ซึ่งในวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระแรม8ค่ำเดือน12เหนือหรือเดือน10ใต้ ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่ามีปรากฏอยู่ในพระวินัยปิฎก ปารภถึงสังคีติกถาพรณนาพระวินัย พระวินัยปิฎกคือประมวลพุทธบัญญัติเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติ ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตและวิธีดำเนินกิจการต่างๆของภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ พระวินัยซึ่งเป็นพุทธบัญญัตินี้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ 1. อาทิพมจริยา กาสิกขา 2. อภิสมาจาริกาสิกขา อาทิธัมมจริยากาสิกขาหมายถึงหลักการศึกษาอบรมในฝ่ายบทบัญญัติหรือข้อปฏิบัติอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นพุทธอาณาเพื่อป้องกันความประพฤติเสียหาย และวางโทษแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิดโดยปรับอาบัติหนักบ้างเบาบ้างที่พระสงฆ์สวดกึ่งเดือนหรือที่เรียกว่าพระปาติโมกข์ส่วนอภิสมาจาริกาสิกขาหมายถึงหลักการศึกษาอบรมในฝ่ายขนบธรรมเนียมเกี่ยวกับมารยาทและความเป็นอยู่ที่ดีงามสำหรับชักนำความประพฤติความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ให้ดีงามมีคุณค่าน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นไป พระวินัยนี้พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ล่วงหน้าต่อเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามประพฤติเช่นนั้นอีกดังจะเห็นได้ว่าในตอนต้นพุทธกาลคือตั้งแต่พรรษาที่1ถึงพรรษาที่11พระพุทธเจ้ายังไม่ได้บัญญัติสิกขาบทไว้แน่นอน เหตุเพราะภิกษุสงฆ์ล้วนมีวัตรปฏิบัติดีงามในพรรษาที่12ขณะประทับอยู่ณเมืองเวรัญชาพระสารีบุตรกราบทูลให้ทรงบัญญัติสิกขาบท ดังความปรากฏในเวรัญชกันคัมภีร์มหาวิภังค์พระวินัยปิฎกเล่มที่1ว่าถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าที่พระผู้มีพระภาคจะทรงบัญญัติสิกขาบท ทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่พระสาวกอันจะเป็นเหตุให้พรหมจรรย์ดำรงอยู่ได้ยืนนาน แต่พระพุทธองค์ก็ทรงไม่ได้บัญญัติสิกขาบท เพราะพระสงฆ์ส่วนใหญ่เป็นพระอริยบุคคล โดยได้ตรัสตอบแก่พระสารีบุตรว่า จงรอไปก่อนเถิดสารีบุตรตถาคตรู้เวลาในเรื่องที่จะบัญญัติสิกขาบทนั้นศาสดาจะยังไม่บัญญัติสิกขาบทแก่สาวก ไม่ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงตลอดเวลาที่ยังไม่เกิดอาสวัฏฐานิยธรรมในหมู่สงฆ์ เมื่อเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมบางอย่างขึ้นในหมู่สงฆ์ตถาคตจึงจะบัญญัติสิกขาบทจะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงแก่พระสาวกเพื่อขจัดธรรมเหล่านั้น พระวินัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับ ฝึกหัดอบรมกุลบุตรผู้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะผู้เข้ามาบวชนั้นมาจากต่างตระกูลต่างชนชั้นต่างอัธยาศัยต่างจิตต่างใจ ถ้าหากไม่มีพระวินัยควบคุมความประพฤติให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะเป็นหมู่ภิกษุที่สับสนวุ่นวายไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธาถ้าภิกษุทุกรูปประพฤติตามพระธรรมวินัยก็จะเป็นหมู่ภิกษุที่งดงามนำให้เกิดศรัทธาและทำให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่นานเปรียบเหมือนดอกไม้นานาชนิดถูกร้อยไว้ด้วยด้ายจึงไม่แตกกระจัดกระจายทั้งยังกุมกันเข้าเป็นพวงมาลัยที่สวยงดงามฉะนั้น สาธุชนทั้งหลายการที่พระมหากัสสปะเถระได้ขวนขวายริเริ่มในการทำสังคายนาพระวินัยนั้นเพื่อรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อมิให้กระจัดกระจายสูญหายไป และเพื่อกำหนดจดจำได้ง่ายอันจะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ตามที่กล่าวแล้ว พระพุทธศาสนาจึงได้เจริญรุ่งเรืองมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ต่อไปนี้จะขอกล่าวถึงประวัติความเป็นมาในการทำสังคายนาร้อยกองพระวินัยตามที่ปรากฏในมหาปรินิพพานสูตรว่าการสมัยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานล่วงแล้วได้3 เดือน พระมหากัสสปะเถระผู้มีอายุการพรรษาแก่กว่าภิกษุทั้งหมดในเวลานั้นครั้นเมื่อถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเสร็จแล้วจึงได้เรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่าท่านทั้งหลายคราวหนึ่งผมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ในหมู่ใหญ่ประมาณ500 รูปเดินทางไกลจากกรุงปาวาไปยังเมืองกุสินาราขณะแวะพักที่ควงไม้แห่งหนึ่งข้างทางพอดีกับมีอาชีวกคนหนึ่งถือดอกมณฑารพในมือจากกรุงกุสินาราเดินทางเพื่อประสงค์ไปยังเมืองปาวาจึงได้ถามดังนี้ว่า ท่านทราบข่าวพระศาสดาของเราบ้างไหม อาชีวกตอบว่าเราทราบพระสมณะโคดมปรินิพพานได้7 วันเข้าแล้วเราถือดอกมณฑารพดอกนี้มาจากที่ปรินิพพานนั้น ท่านทั้งหลายบรรดาภิกษุผู้ยังไม่ปราศจากราคะบางรูปประคองแขนคร่ำครวญล้มลงกลิ้งเกือกไปมาเหมือนคนเท้าขาดพร้อมกับเพ้อรำพันว่าพระผู้มีพระภาคปรินิพพานเร็วนักพระสุคตปรินิพพานเร็วนักดวงตาในโรคอันตรธานไปเสียแล้ว ส่วนภิกษุพวกที่ปราศจากราคะมีสติสัมปชัญญะก็อดกั้นไว้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงจะหาความเที่ยงแท้ในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ทีนั้นภิกษุผู้บวชตอนแก่ชื่อสุภัททะซึ่งนั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นได้กล่าวกับ พวกภิกษุว่าพอทีเถิดพวกท่านอย่าเศร้าโศกอย่าคร่ำครวญเลยพวกเรารอดพ้นดีแล้วจากพระมหาสมณะรูปนั้นที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชพวกเราอยู่ว่าสิ่งนี้ควรแก่พวกเธอสิ่งนี้ไม่ควรแก่พวกเธอบัดนี้พวกเราปราศจากสิ่งใดก็จักทำสิ่งนั้นไม่ปรารถนาสิ่งใดก็จักไม่ทำสิ่งนั้นดังนี้เมื่อพระมหากัสสปะเถระยกคำกล่าวจับจ้วงพระธรรมวินัยของสุภัททวุฒบรรพชิต ในท่ามกลางสงฆ์ภิกษุทั้งปวงจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยและอาราธนาพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ในการนี้พระมหากัสสปะจึงคัดเลือกพระภิกษุอรหันต์ขีณาสพจำนวน500รูปได้ร่วมกันทำสังคายนาพระวินัยเป็นหมวดหมู่การสังคายนาในครั้งนี้ได้ทำที่ถ้ำสัตบัญคูหาข้างภูเขาเวภาระบรรพตกรุงราชคฤห์ประเทศอินเดียพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานและเป็นผู้สอบถามพระอุบาลีเป็นผู้ตอบข้อซักถามทางพระวินัยพระอานนท์เป็นผู้ตอบข้อซักถามทางธรรม กระทำอยู่7 เดือนจึงสำเร็จและในการทำสังคายนาครั้งนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ พระวินัยปิฎกนั้นโดยหลักใหญ่แล้วแบ่งได้เป็นสองอย่างคือวินัยของบรรพชิตอย่างหนึ่งวินัยของฆราวาสอย่างหนึ่งวินัยของบรรพชิตแยกออกได้ตามภาวะของผู้รักษาคือศีล10เป็นข้อที่พึงปฏิบัติของสามเณรศีล227เป็นข้อที่พึงปฏิบัติของภิกษุ วินัยสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนที่สำคัญคือศีลห้าหรือศีลแปดได้แก่ศีลอุโบสถ ศีลแปลว่าปกติเป็นวินัยหรือข้อที่ควรปฏิบัติเบื้องต้นของคน และเป็นเครื่องแยกคนออกจากสัตว์คนจะได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นอย่างน้อยต้องปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้าประการได้แก่ข้อที่หนึ่งปาณาติบาตคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงด้วยศีลข้อนี้เป็นหลักประกันในด้านการทำร้ายร่างกายกัน ไม่ประหัตประหารกันและกัน ตลอดจนไม่เกะกะระรานผู้อื่น ทำสังคมสงบสุขร่มเย็น ข้อที่สอง อทินนาทาน คือการไม่ประพฤติลักขโมยทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม รวมไปถึงการไม่ละเมิดกรรมสิทธิ์ในวัตถุสิ่งของของผู้อื่น ข้อนี้เป็นหลักประกันด้านทรัพย์สินของกันและกัน และกรรมสิทธิ์ในสิ่งของต่างๆได้เป็นอย่างดี ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร คือการไม่ประพฤติผิดประเพณี ไม่ละเมิดสิทธิในภรรยาสามีของผู้อื่น ให้ยินดีพอใจในคู่ครองของตน และเป็นหลักประกันในด้านชีวิตครอบครัว ทำให้ภรรยาสามีไว้ใจซึ่งกันและกัน จะทำให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความมั่นคง ข้อที่สี่ มุสาวาท คือการไม่พูด ปดมดเท็จ เพื่อหวังให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมถึงการไม่พูดคำหยาบคายต่างๆ อันเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพ ข้อนี้เป็นหลักประกันด้านการเจรจาปราศัย ให้พูดจากันด้วยถ้อยคำไพเราะ ไม่หักรานประโยชน์ผู้อื่น อันจะเป็นสาเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาท ข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐาน คือการงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะถ้าไม่มีความประมาทขาดสติแล้ว จะทำอะไรก็มีแต่ความระมัดระวัง ประกอบกิจการใดย่อมสำเร็จสมประสงค์ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ควรประกอบพร้อมด้วยการรักษาศีลห้า ตามที่กล่าวมาแล้ว อันเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้องมีประจำใจ จึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พระธรรมวินัยที่ได้ทำการสังคายนาในคราวแรกนี้ รวมได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ และเมื่อย่อให้สั้นแล้ว ได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา กล่าวคือพระวินัยปิฎกเป็นส่วนศีล พระสุตตันตปิฎกเป็นส่วนสมาธิ และพระอภิธรรมปิฎกเป็นส่วนปัญญา สรุปพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้นั้น คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้นเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญในการที่จะทำกิจการใดๆก็ตาม แต่หากมีความไม่ประมาท ทำอะไรด้วยความมีสติสัมปชัญญะแล้ว กิจการนั้นก็จะย่อม มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตรงกันข้ามถ้ามีความประมาทขาดสติแล้วจะทำอะไรทั้งในประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมย่อมมีแต่ทางเสียหายก่อแต่ความเสื่อมโดยส่วนเดียวฉะนั้นควรที่สาธุชนผู้มีปัญญาทั้งหลายจะได้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ดังพระพุทธพจน์ที่ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเททะแปลใจความได้ว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดดังนี้ เมื่อตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ขาดสติแล้วย่อมประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปดังที่พรรณนามาแล้วในการที่สุด ลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่สาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นตบะเดชะและภรวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายและจงเป็นผู้ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมและไซขอสิ่งเหล่านั้นทั้งปวงจงสำเร็จมโนปณิธานทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
หัน้ธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุ